พาดหัวข่าววันนี้ อัปเดตเที่ยวปันสุข ครม.เคาะมาตรการกระตุ้นท่องเที่ยวผ่านฉลุย กราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้สาระดี วันนี้มีข่าวสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีครับ ครม.ฟันธงมาตรการเที่ยวปันสุขเคาะผ่านฉลุยเพื่อกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวไทยในสามแพ็กเกจกำลังใจเราไปเที่ยวกันเที่ยวปันสุข หลังจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและกระทรวงการคลังได้นำเสนอเข้าที่ประชุมวันนี้ วันนี้ สิบหก มิถุนายน คณะรัฐมนตรีได้มีมติเคาะมาตรการกระตุ้นภาคท่องเที่ยวไทยในการจัดทำแพ็กเกจเที่ยวปันสุขเราไปเที่ยวกันกำลังใจโดยให้มาตรการนี้ผ่านฉลุยหลังจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและกระทรวงการคลังได้นำเสนอเข้าที่ประชุมในวันนี้โดยมีรายละเอียดระบุว่า ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.มีมติเห็นชอบแนวทางมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวตามที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและกระทรวงการคลังเสนอเข้าที่ประชุม ให้จัดทำโครงการมอบส่วนลดเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวในประเทศ ทั้งนี้มาตรการกระตุ้นท่องเที่ยวคาดว่าจะประกอบด้วยสามแพ็กเกจซึ่งแบ่งเป็นแพ็กเกจสำหรับบุคลากรทางการแพทย์และแพ็กเกจสำหรับประชาชนทั่วไปเป็นระยะเวลาสี่เดือนตั้งแต่กรกฎาคมถึงตุลาคม สองห้าหกสาม ต่อมาเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาในวันเดียวกัน นางสาวไตรสุรี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ออกมาแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีครม.เกี่ยวกับรายละเอียดของมาตรการฟื้นฟูภาคการท่องเที่ยวเพิ่มเติมว่าในส่วนของโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมภาคการท่องเที่ยววันนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้นำเสนอที่ประชุมครม.เข้าสามโครงการคือ หนึ่ง โครงการกำลังใจให้กำลังใจเจ้าหน้าที่อสม.และเจ้าหน้าที่รพสต.โดยรัฐบาลจะสนับสนุนเจ้าหน้าที่กลุ่มดังกล่าวจำนวน หนึ่งจุดสอง ล้านคนให้เดินทางท่องเที่ยวผ่านบริการบริษัทนำเที่ยวเท่านั้น รัฐจะสนับสนุนค่าเดินทางคนละไม่เกิน สองพัน บาท แต่จะต้องเดินทางไปไม่น้อยกว่า สอง วัน โดยจะให้รับสิทธิ์ผ่านธนาคารกรุงไทย โครงการนี้รัฐใช้งบประมาณทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อย ล้านบาท หมายเหตุธนาคารกรุงไทยรับหน้าที่ทำแพลตฟอร์มหลักสำหรับระบบลงทะเบียนต่างๆทั้งหมด สาม โครงการกำลังใจเราไปเที่ยวกันเที่ยวปันสุขรวบรวมทุกอย่างไว้ในแพลตฟอร์มเดียวกัน ส่วนวิธีการลงใช้ระบบและการลงทะเบียนต่างๆทางททท.จะออกมาให้คำแนะนำแก่ประชาชนต่อไป สอง โครงการเราไปเที่ยวกันรัฐบาลจะสนับสนุนค่าที่พักในลักษณะรวมจ่ายจำนวน ห้า คืนและจะช่วยจ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาห้องพักแต่สูงสุดไม่เกิน สามพัน บาทต่อคืน และรัฐจะยังสนับสนุนเงินอีก หกร้อย บาทต่อคืน แต่สูงสุดไม่เกิน ห้า คืน ให้จ่ายเป็นค่าอาหารท่องเที่ยวในโรงแรมที่พักโดยประชาชนจะได้รับเงินสนับสนุนผ่านทางแอปเป๋าตังซึ่งเคยใช้งานในโครงการก่อนหน้านี้ไปแล้วอีกทั้งโรงแรมที่จะมาเข้าร่วมโครงการนั้นต้องเป็นโรงแรมหรือโฮมสเตย์ที่มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น ซึ่งการไปเที่ยวในโครงการนี้ต้องไปเที่ยวในจังหวัดที่ตนเองไม่ได้มีทะเบียนบ้านอยู่ก็คือต้องไปเที่ยวข้ามจังหวัดโครงการนี้รัฐจะใช้งบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท สาม โครงการเที่ยวปันสุขรัฐบาลจะสนับสนุนการเดินทางของประชาชนจำนวน ไม่น้อยกว่า สอง ล้านคนโดยการ จำหน่ายบัตร โดยสารของผู้ประกอบการขนส่งทั้งสายการบิน รถขนส่งไม่ประจำทางรถเช่าเป็นลักษณะที่รัฐจะร่วมจ่ายอีกเช่นกันโดยสนับสนุนในอัตรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาบัตรโดยสารแต่สูงสุดไม่เกิน หนึ่งพัน บาทโครงการนี้รัฐจะสนับสนุนประมาณ สองพัน ล้านบาท นอกจากนี้ก็ยังมีโครงการเสริม Cooperation ระหว่างโครงการเที่ยวปันสุข และโครงการเราไปเที่ยวกันนั้นคือ ถ้าประชาชนมีการจองห้องพักในโครงการเราไปเที่ยวด้วยกันก็จะได้รับสิทธิ์จองบัตรโดยสารเครื่องบินไปกับของโครงการเที่ยวปันสุขในราคาพิเศษ สองพันห้าร้อย บาทอีกหนึ่งสิทธิ์ โดยสรุปรัฐบาลมีการใช้งบประมาณทั้งหมดของทั้งสามโครงการกำลังใจเราไปเที่ยวกันและเที่ยวปันสุข เป็นทั้งสิ้น สองหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านบาทครับ ขอขอบคุณแหล่งข่าวกรุงเทพธุรกิจครับ